สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับผมจิ้นลายแนวครับมาดู มาจาก รถเซคริสนี่ คนข้าวจะไปเร็วนี่ มาลากรถเนี่ยครับ คูโบต้านี่แหละติดเมื่อกี้ เซคริสมาแต่ไม่ได้มาเซซุนมาแทนครับ นี่ยังชี้หมดเลยอย่าง มาดูการใส่ข้าวครับ ใส่ เซซุนจัดเองครับ อันนี้แหละติดเมื่อกี้ ผมมาไม่ทัน ใส่ข้าว นี่รอชี้หมดเลย ดึงครับดึงโอ้แรงมากเลย นี่ ช่างมอไซค์ก็มาดูครับนี่มาเป็นกำลังใจ ครึ่งรถข้าว ครับ นานอน ครับ ทีนี้ เซซึนจัดเองครับงานนี้ เจ๋วมากเจ๋วมาก ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับผม อันนี้เพิ่งออกปีนี้เลยครับ รถเกี่ยว คูโบต้า ครับ คูโบต้า รถอุ้มครับ ไม่ต้องมีคนช่วยเย็บกระสอบ คันนี้จะลากครับ นิสสันคันนี้จะลาก ครับ น้ำมัน ลองดูอุปกรณ์ น้ำมันดีเซล6 แกลลอน แล้วก็อาหาร แล้วก็พวก เครื่องไม้เครื่องมือ งานนี้โดยเฉพาะเลย เกี่ยวข้าวเลยครับมีสลิงอะไรพร้อม คูโบต้า รถอุ้มครับ เทเลอร์ครับเทเลอร์ ใช้รถนี้เป็นคนลากครับ มาดูเทเลอร์กัน ยางเขาอิซู ขอบ10อะไรไม่รู้ขอบ ใช้ขอบ16ครับ ของอีซูซุเลยครับ มาดูการลากนี่คันนี้จะลากคันนู้นนะครับ มันก็ทำการเสร็จแล้วครับ มันสำหรับ นี่จะมา ขึ้นเทเลอร์คันนี้แหละ มาดูการขึ้นเทเลอร์ นิดหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก ฝากเป็นกำลังใจผมนะครับจินไลแนวครับช่วยดันนะครับยังไม่ดังครับ อันนี้ช่างมอไซค์ก็มาเป็นกำลังใจครับ ในการมาดู รถติดในครั้งนี้ มาดูสีไม้ลายมือของ ไปแล้วเสียซุน วันนี้เสียซุนจัดเองครับรถ6ล้อนะ เสียคริสไปเกี่ยว มาดูการขึ้นนิดหนึ่งครับ เหมือนจะง่ายและก็ไม่ยากนะครับ มาในรถ DC 70G ครับ Plus รุ่น อุ้มครับไม่ต้องใช้คนเย็บกระสอบ มาดูฝีไม้ลายมือ ในการขึ้นของ มือเกี่ยวในย่านนี้ครับ ว่าจะ เป็นยังไงฝีมือ มาดูโอ้ฝีมือเขายกนิ้วมือให้ว่าฝีมือสุดยอดนะครับ มาดู การขึ้น ของ เสียทวัฒน์จะเป็นยังไง ว่าจะนุ่มนวลหรือว่าจะรุนแรง มาดู ไปแล้วครับ เหมือนจะง่ายก็ไม่ง่ายเหมือนจะยากก็ไม่ยากนะครับ มาแล้วครับโอ้โหยกเลย มาแล้วครับ ทึบทึบทึบ มีการให้สัญญาณนะครับ ชิดซ้ายชิดขวามาแล้วครับ มาดูให้สัญญาณครับ ยก ชุด ก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ขอฝากเป็นกำลังใจด้วยครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับ ไม่ได้ดูตอนเกี่ยวครับตอนนี้ โอ้ นู่นช่องอะไรมาทำละลบละลบละลบนู่น โอ้ ช่องสุรศักดิ์ครับ โอ้ โอ้ แม่ เอมาลอยถ่ายคนเดียวครับนี่
รถขึ้นไหม รถขึ้นแล้วมา
<laughs> นี่รถขึ้นแล้ว ไม่ใช่ขึ้นเทรลเลอร์ รถขึ้นแล้วนี่ โอ้ รถขึ้นแล้วมาถ่ายนี่ นี่
ได้หกล้อไม่ได้
โอ้ นี่ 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 สุรศักดิ์มานี่ โอ้ ขอบคุณครับ